ก็จะบอกว่าจิเตนโดซัง ถ้ามันมีเรื่องง่ายทำไมเราต้องทำเรื่องให้มันยาก ไวยากรณ์ญี่ปุ่นยากมากทุกคน การที่เราจะไปสร้างคำถามอย่างที่เซบอกอะนะ ที่ไม่ใช่ trick นี้นะ การที่เราจะไปผันรูปโน่นนี่นั่นโน่นมันยากเว้ย ยากมาก แต่เราสามารถใช้ trick ตรงนี้ง่ายๆในการไปสร้างคำถามได้คำกริยาที่เป็นรูปอดีตก็ใช้นี้ได้นะ อย่างเช่นอิคุเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวเซไตเสริมนิดนึงอิคุอ่าไม่เอาอิคุเดี๋ยวเอาเอาคำอื่นดีกว่า เอาคำว่า เดี๋ยวนะ เอาคำอื่นนะเอาหน้านี้หน้านี้ เดี๋ยวขอเขียนเป็นตัวโรมันจินะทาเบรุแปลว่ากิน แต่จริงๆมันเป็นออกแนวคล้ายๆ future tense นะ มีคำว่าจะอยู่ไกลๆนะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนจากลุเป็นน้องตะ จะกลายเป็น past tense กินเหมือนกัน แต่กลายเป็นอดีตก็คือกินอะไรนะ กินจบไปแล้วคือกินไปแล้วทาเบรุเมื่อกี้ถ้าเราใช้ pattern เดิมเนาะเรา